ทัสคอมเมนต์ครับผม ผมได้ไปเห็นข้อความข้อความหนึ่งนะครับค่อนข้างจะน่าสนใจเป็นข้อความจาก คุณวิเชษฐ์บุญชูครับผม คุณวิเชษฐ์บุญชูกล่าวว่า เวลาเขามาที่เมืองไทย คนทั่วไปก็จะเรียกเขาว่าเป็นคนเขมร แต่พอเขามาที่ประเทศกัมพูชา ผู้คนก็จะเรียกพวกเขาว่าเป็นคนไทย เรื่องของเรื่องมันเป็นมายังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันดูครับผม คุณวิเชษฐ์กล่าวว่า เขาเป็นคนเกาะกง เกาะกงอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้สุดของกัมพูชานะครับอยู่ใกล้ๆกับจังหวัดตราด ครั้งหนึ่งเคยอยู่ภายใต้การปกครองของสยาม และคนไทยจำนวนมากก็ยังอาศัยอยู่ที่นั่น โดยเฉพาะในตำบลชายแดนบางกะยัก เกาะกงในกัมพูชาและตราดในประเทศไทยถูกยกให้เป็นอินโดจีนของฝรั่งเศสในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด สามปีต่อมาตราดถูกส่งคืนให้กับสยามเพื่อแลกกับจังหวัดสยามของกัมพูชา ในขณะที่เกาะกงยังคงเป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชาของฝรั่งเศส นอกจากคนไทยที่เกิดที่เกาะกงแล้ว ยังมีคนไทยที่ย้ายจากเมืองไทยมาอาศัยอยู่ที่นั่นด้วย คุณวิเชษฐ์บุญชูก็เป็นหนึ่งในนั้น คุณวิเชษฐ์เกิดที่ตราดและย้ายไปตั้งรกรากที่เกาะกงในฐานะชาวประมงเพราะว่าใจรัก ภรรยาของเขาเป็นเพื่อนของน้องสาวของเขา เมื่อน้องสาวของเขาต้องการเดินทางไปบ้านเพื่อนที่เกาะกงเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้ว พวกเขาไปโดยเรือจากหาดศาลเจ้าเมื่อก่อนเขาบอกว่ามีแต่เรือหางยาวบริการข้ามแดนเพราะไม่มีถนน คุณวิเชษฐ์แต่งงานกับหญิงชาวกัมพูชาซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านตำบลบางกะยักและย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านบางกะสอเกาะกง เมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว สถานที่ตั้งอยู่กลางน้ำเปิดและมีเศรษฐกิจการประมงที่เฟื่องฟู สิ่งที่เปลี่ยนไปในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อุตสาหกรรมปลาในหมู่บ้านบางกระสอบลดลงหลังจากปริมาณกุ้งหอยปลาและปูลดลงอย่างมาก สถานการณ์เลวร้ายลงจนกำนันทิศในขณะนั้นต้องย้ายราษฎรทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาในหมู่บ้านบางกระสอบ ไปยังแผ่นดินใหญ่ ในตำบลบางเชือกหนังในปีพ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบสาม ติดว่าต้องคิดถึงความยั่งยืนก่อนย้ายคน ท่านจึงเป็นผู้นำการพัฒนาตำบล เพื่อรองรับชาวบ้านและราษฎรที่ย้ายถิ่นฐาน ก่อนจะย้ายถิ่นฐานต้องดูเรื่องเศรษฐกิจต้องศึกษาป่าชายเลนทางภาคใต้ พอเอาความรู้กลับมาพัฒนาพื้นที่ก็ย้ายคนมาอยู่ที่นี่ มีฝรั่งด้วยที่มาให้การสนับสนุนโดยใช้ทุนปลูกป่าชายเลนจากนั้นผมก็เริ่มท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โดยเสนอทริปท่องเที่ยวซึ่งสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน ทิศกล่าวกับไทย พี บี เอส ทิศเป็นคนเกาะกงรุ่นแรกในครอบครัวคนไทย เขาได้รับความไว้วางใจจากทางการกัมพูชาให้เป็นผู้ใหญ่บ้านบางกะยัก ซึ่งเป็นงานที่เขาดำรงตำแหน่งมานานถึง สามสิบสาม ปี เขามีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนพื้นที่นี้ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชายทะเลที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในกัมพูชา เขากล่าวว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาจากพนมเปญ พวกเขาไม่รู้เรื่องน้ำทะเล พอมาถึงที่นี่ก็กรอกใส่ขวดกลับไปให้ลูกหลานดู อาศัยอยู่กับน้ำจืดเช่นแม่น้ำและทะเลสาบ พวกเขาไม่เชื่อว่ามีน้ำเกลืออยู่ พวกเขาตื่นเต้นเมื่อได้เห็นทะเลและหาดทรายเป็นครั้งแรก ปัจจุบันบางขยักมีป่าชายเลนที่ใหญ่ที่สุดและอุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย ซึ่งตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเปี่ยมประสบ ที่นี่ยังเป็นที่ที่ชาวไทยและชาวกัมพูชาอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ คนส่วนใหญ่ที่นี่มีรายได้จากปลาและการท่องเที่ยว จากข้อมูลของวิเชษฐ์ คนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในบางขยักเป็นคนไทย และชีวิตการเป็นชายไทยของเขาที่นี่ก็เป็นไปได้ด้วยดีสำหรับเขา การอยู่ที่นี่เป็นชาวประมงดีกว่า เพราะตอนที่เขาอยู่เมืองไทยไม่มีอาชีพ ผมมองว่าถ้าผมอยู่ที่นี่ผมคงมีความคิดหาเลี้ยงชีพได้หลายอย่าง เช่น ส่งออกปลา กุ้ง ปู หอย แมลงภู่ ในประเทศไทย อาหารทะเลมีมากมาย นั่นคือจุดเริ่มต้นของการทำมาหากินที่นี่ นั่นก็เป็นข้อคิดนะครับของคนที่อยู่ที่เกาะกงนะครับ เป็นพื้นที่ เป็นพื้นที่ของกัมพูชาแหละ แต่ว่า จะพูดยังไงดีล่ะ เป็นเขตเชื่อมต่อระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ เป็นความคิดของคนในพื้นที่ ครับผม ถึงเราค่อนข้างจะมีประเด็นทะเลาะกับ ชาวกัมพูชานะครับแต่ก็มีบางพื้นที่ที่ เขาอยู่ด้วยกันแบบ สมานฉันท์นะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันโดยปกติ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ